โอ้นี่ครับผม ที่รอคอยครับพี่น้อง ดูครับผม โอ้โห ลงใน ติด ในที่ใส่เหยื่อของผมด้วยครับพี่น้องโอ้โหตัวใหญ่เลยครับ นี่เลยครับผม นู่นครับผม โอ้โห เป็นกิโลครับผม โอ้โหนี่ครับปลาที่ตามหา ต้องมาดูครับ นี่ครับผมโอ้โหหลังนี้ก็ใจย่อยครับพี่น้องโอ้สุดยอดครับพี่น้อง จะเข้ากี่ตัวครับ ต้องมาดูกันครับพี่น้อง โอ้ยเข้าไม่เยอะครับพี่น้องปลายังมาอออยู่เต็มเลยครับน่าเสียดายครับ แต่ก็เข้านะครับ โอ้โห นี่ไม่เยอะนะครับ โอ้โหสุดจัดเลยครับหลังนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับผมวันนี้ก็ปลามาลงคลองอีกแล้วครับผม ผมได้ตาข่ายมุ้งมาเลยมาดักดูครับผมว่าจะมีปลาติดบ้างไหมครับผม ดักในคลองครับวันนี้ เพื่อนๆก็ดักในนาทั้งนั้นครับแต่ว่าบ้านผมน้ำมีน้อยครับผม แต่ว่าคลองมีเยอะครับเลยต้อง ใช้หมายในคลองครับพี่น้องโอ้จะมีตัวไหมครับผมเดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันครับผมผมดักไว้หลายหลังอยู่ครับ บรรยากาศมันโน้น้ำสุดยอดเลยครับพี่น้องครับผม น้ำมันดูเวลวสบายตายังไงไม่รู้ว่าเวลาน้ำ หลังจากเวลาน้ำท่วมไปครับผมนี่ก็นี่ครับผม ก็น้ำใสมามัน ดูสบายตาครับพี่น้องในคลองในห้วยครับ ปลามีไม่ค่อยเยอะครับผมแต่ว่า ก็พอมีให้หากินครับไม่รู้ไก่ติ้งเบ็ดไว้ตานะครับพี่น้อง แวบๆที่ก้อนหินครับ ไปดูครับผม ไม่รู้ใครมาปักเบ็ดแล้วก็สงสัยจะ เก็บไม่หมดนะครับพี่น้อง เก็บไม่หมดนะครับ ติดปลาอยู่ครับผม เป็นปลากั้งครับพี่น้อง ตายเสร็จแล้วครับพี่น้อง โอ้โหตายนานแล้วครับผม ปองแล้วพี่น้องครับผม เดี๋ยวเขาจะเมาครับ นี่ครับผม ไป ต้มดักปลาของเราครับพี่น้องมุ้งดักปลาครับพี่น้อง ปลามันจะมีไม่มีก็มาดูกันครับพี่น้อง เผื่อได้บ้างครับพี่น้อง ฮะติดแค่ตัวเดียวครับผม <laughs> โอ้ ตัวเดียวครับพี่น้อง ไม่กัดไม่เกินครับผม <laughs> เดี๋ยวไปดูหลังอื่นกันต่อครับพี่น้องยังมีอีกหลายหลังครับผม ตอนนี้ผมดูมาสองหลังแล้วครับพี่น้อง ได้ปลาไม่ถึง10ตัวเลยครับ ปลาไม่ค่อยจะมีครับผม หน้านี้ปลาจะขึ้นไปวางไก่ด้านบนหมดนะครับ มันมีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องเลยมันเข้ามุ้งผมไม่ได้ครับไม่รู้ทำไมครับ หลังครับพี่น้องถึงนะครับ จะติดไหมเรามาลุ้นกันครับผม ด้านบนนะครับ นู่นนะครับผม ดูนะครับ โอ้ เหลือเชื่อ สองหลังแล้ว ได้มาถึง10ตัวเลยครับ โอ้หลังนี้โอ้เอาเรื่องอยู่ครับพี่น้อง โอ้โหอย่างเยอะครับผม โอ้นี่ครับผม ที่รอคอยครับพี่น้อง ดูนะครับผม โอ้โห ลงใน ติด ในที่ใส่เหยื่อของผมด้วยครับพี่น้องโอ้โหตัวใหญ่เลยครับ นี่เลยครับผม นู่นครับผม โอ้โห เป็นกิโลครับผม เป็นปลาพวกกองทั้งนั้นนะครับ นี่ครับผมแกงคั่วนี้สุดยอดเลยครับพี่น้อง มันเลยครับ นี่ถ้าติดแบบนี้ทุกหลังมันสุดยอดเลยครับ <laughs> เก็บเดี๋ยวขอเก็บก่อนครับผม โอ้สุดยอดครับสุดยอดหลังนี้สุดยอด โอ้หลังนี้ให้เต็ม10เลยครับพี่น้อง หมายมันสวยครับพี่น้องมันเป็นวังแบบนี้ ปลามันก็น่าจะมีเยอะครับผมกินเหยื่อผมเกลี้ยงเลยครับหลังนี้ นี่ครับผม หมูของเราครับน้องโอ้โหดูครับ โอ้เป็นกิโลครับผม อีกกองล้วนๆครับ นี่แน่ครับผมหลังที่3ของเราเป็นผลนะครับ เป็นปลาครับไม่ใช่เป็นผลเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันต่อครับพี่น้อง ถึงอีกหมายแล้วครับพี่น้อง นู่นครับผมอยู่นู่นครับ โอ้ โหตัวใหญ่ๆตรงนั้นจะวิ่งอยู่ครับผม โอ้จะติดไหมต้องมาลุ้นกันครับพี่น้องโอ้มีปลาวดด้วยครับพี่น้องโอ้โหนี่ครับปลาที่ตามหา ต้องมาดูครับ นี่ครับผมโอ้โหหลังนี้ก็ใจย่อยครับพี่น้องโอ้สุดยอดครับพี่น้อง อย่างไงครับแต่ตัวครับพี่น้องดูครับผม โอ้ ไอปลาตัวเก่าๆนี่ครับผมอร่อยครับ หรือว่าปลาวดนะครับพี่น้อง นี่ครับผม โอ้สุดยอด โอ้มันคักๆเลยครับพี่น้องวันนี้ นี่ได้สองหลังนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับนี่ครับปลานี้ครับพี่น้อง ไปกินอร่อยครับแต่ที่ไอ แถวพัทลุงนะครับพี่น้องไอ้ที่แถวกงหลานะครับพี่น้อง พัทลุงแต่แถวกงหลาตัวแบบนี้ตัวประมาณละ ตัวละ20 บาทนะครับพี่น้องตัวแบบนี้น่าจะได้ครับพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่ๆครับ พอได้กินครับผมหลังนี้ครับ เดี๋ยวก็ ไปลุ้นหลังด้านบนกันต่อครับพี่น้อง โอ้ยมันมาแล้วครับพี่น้องสองหลังแล้วที่สุดยอดนะครับ นี่ครับผม ดีแท้ครับพี่น้องติดแบบนี้เป็นเนื้อครับพี่น้องโอ้โห โอเคครับเราไปดูด้านบนกันต่อครับผม ด้านบนยังมีอีกประมาณ 3-4 หลังครับผมไปครับ ถึงแล้วครับอีกหนึ่งหลังครับพี่น้อง บุกลงมานะครับ น่าโลกบมากเลยครับพี่น้องบรรยากาศครับผม ช่วงนี้แต่บ้านผมก็จะล่ากบกันนะครับเพราะว่ากบจะลงมา กลักหรือว่าวางเกยนะครับพี่น้อง กบคลองนะครับพี่น้องไม่ใช่กบนาครับพี่น้อง กบนาช่วงนี้มันไม่ใช่แล้วครับมันหมดฤดูไปแล้ว หลังนี้ครับ มีตัวติดครับผมไม่เยอะครับผม โอ้โหโอเคอยู่ครับพี่น้อง ก็หลายตัวอยู่ครับ รวมๆแล้วก็ประมาณ10 กว่าตัวนะครับพี่น้องไม่ถึง20 ตัวนะครับ นี่ครับผมนี่ครับผม ปลากองนะครับ เนื้อจะหวานมากเลยครับผมปลากองพวกนี้ เก็บผมเก็บแล้วก็ไปดูกันต่อครับผม ยังเหลืออีก3หลังครับ เพื่อจะได้อีกครับผม เก็บง่ายครับพี่น้องดูครับผม อยู่ในป่าไปแล้วครับพี่น้อง หลังนี้ครับผมอีกหนึ่งหลังนะครับ ยกหน่อยครับผม หลังนี้เป็นหลังเล็กนะครับพี่น้องมันมีแค่4ตางเก้านะครับ หลังที่ผมใช้เป็นอกตางเก้าทางนั้นครับ หลังนี้เล็กที่สุดนะครับผมแต่มีตัวครับ อาจจะไม่กี่ตัวครับผม มาดูกันครับพี่น้องว่าจะได้กี่ตัวครับผม เอ้าได้แค่2ตัวเองครับพี่น้อง แต่ก็ปลาครับพี่น้อง เหยื่อยังมีครับ ยังใช้ได้ต่อครับพี่น้องเก็บครับผม ไปครับเราไปดูด้านบนกันต่อนะครับพี่น้อง เดี๋ยวด้านบนอีก2หลังนะครับ คุ้มแล้วครับเกือบ2 กิโลแล้วครับตอนนี้ ไปเรื่อยครับผมหนึ่งหลังครับพี่น้องอยู่นี่ครับผม วางไว้โล่งแจ้งแบบนี้ครับไม่รู้จะมีตัวไหมครับผม ไม่ปิดอะไรครับหลังนี้ครับผม ไม่มีปลาด้วยครับผมโอ้โห เฮลครับผม เฮลไหมดูกันครับ เฮลครับพี่น้องแต่กุ้งแค่ตัวเดียวครับผม นี่ครับผม กุ้งครับ โอ้เหยื่อยังมีครับ สงสัย มันอาจจะ โล่งแจ้งเกินไปครับพี่น้องปลาเลยไม่เข้าครับต้องใช้ กิ่งไม้ปิดนะครับปลาจะได้เข้าดีครับผมเหลืออีกหนึ่งหลังครับด้านบนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นนะครับ เก็บก่อนครับผม ตอนนี้ก็เดินมาหาหลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง นู่นอยู่ในวังด้านบนนะครับ มาแอบวางไว้ข้างบ้านเขาครับผม มีสุนัขออกอยู่ด้วย <laughs> สองตัวครับพี่น้อง ติดไม่ติดเรามาลุ้นกันครับ อุ้ย โอ้โห วิ่งอยู่อย่างเยอะครับพี่น้อง เยอะเลยครับปลา จะเก้ากี่ตัวครับ ต้องมาดูกันครับพี่น้อง โอ้ยเก้าไม่เยอะครับพี่น้องปลายังมาอออยู่เต็มเลยครับน่าเสียดายครับ แต่ก็เก้านะครับ โอ้โห นี่ไม่เยอะนะครับ โอ้โหสุดจัดเลยครับหลังนี้ ลูกปลาทั้งนั้นครับ โอ้โหอย่างเยอะครับพี่น้อง โอ้ ดูครับ หลังนี้นางเซเลยครับ สุดยอดครับผม มานี่แล้วครับผมหลังนี้ ก็เกือบกิโลครับหลังนี้ เยอะอยู่ครับผม เกินครึ่งกิโลแน่นอนครับผม จะเป็นลูกซิลเก้กับลูกอีกองนะครับพี่น้อง ถือว่าโอเคนะครับพี่น้อง ยังวิ่งอยู่เยอะครับผม เต็มไปหมดเลยน้ำมันใสครับผม ไอ้พวก ปลาอ้วนเยอะมากเลยครับผมจะวิ่งอยู่ครับผมมันไม่เข้านะครับ ตัวมันใหญ่เกินครับผมมันเลยเข้าไม่ได้ครับผม ก็อาจจะมีเข้าได้บ้างครับผมแต่ก็น้อยครับผม น้ำใสมากเลยครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ก็ นี่ครับผม หลังสุดท้ายนะครับถือว่าหมานอยู่ครับผมหลังสุดท้ายเหยื่อก็ยังมีครับผมถ้าผม ไม่รีบมาก็ยังจะได้อีกครับผม แต่ก็โอเคแล้วครับผม โอเคครับพี่น้องเดินทางกลับบ้านครับผม ถือว่าไม่แห้วแล้วครับวันนี้ครับผมหลายวันแล้วก็ไม่ได้ หาคลิปให้เพื่อนๆได้ชมมันเลยครับผมวันนี้ก็มาดักปลาให้เพื่อนๆได้ชมมันก่อนครับผมเพราะว่าช่วงนี้ เพิ่ง ยังตีไม่ได้ครับพี่น้องไม่มีน้ำหรือว่าไม่สร้างรังนะครับพี่น้องเขาจะ เพิ่งมาสร้างรังอีกครับผมมาเกาะครับยังไม่สร้างรังนะครับ โอเคครับ ผมเก็บอุปกรณ์แล้วก็เดินทางกลับบ้านก่อนครับผม นี่นะครับพี่น้อง โอ้เยอะอยู่ครับผม โอเคครับขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม เก็บอุปกรณ์เดินทางครับก็โอเคครับพี่น้องครับผมตอนนี้ก็ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับ ก็เอาปลาใส่ถุงนะครับพี่น้อง นี่ครับผม ปลาอ้วนนะครับพี่น้องปลาอะไรก็ไม่รู้ใกล้ปลาพวงนะครับ กินอร่อยมากเลยครับปลานี้ต้องเอามา <laughs> ได้มาถึงต้องแกงสดๆเลยนะครับพี่น้องถึงจะอร่อยนะครับผมถ้าใส่ตู้เย็นไว้จะไม่ค่อยอร่อยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ลูกคองนะครับพี่น้องหรือปลาอีกองผมเรียกไอ้บาอูนะครับพี่น้อง กริดก็จะเก่งมากเลยครับพี่น้องปลานี้ปลาดำปลาจริงจะไม่ค่อยเข้านะครับผม ตัวสวยๆเลยครับ เนื้อก็จะหวานมากครับผมลูกกองนะครับ โอ้ได้เยอะครับผมลูกกอง กองทั้งนั้นครับพี่น้อง พอได้แกงกั่วโอ้โห ตั้งตอดตั้งแกงกั่วฮันนี้ก็พอได้กินครับผม ลูกปลาตัวเล็กไม่ค่อยจะติดนะครับผมดูครับผมได้แต่ตัวใหญ่ๆครับผม ก็ดีกว่าได้ตัวเล็กนะครับผมได้ตัวเล็กมันจะปองหมดนะครับ <laughs> ไม่ทันได้กินครับผมแบบนี้ได้ปลาสดเลยครับผมตัวใหญ่ๆแบบนี้ ถือว่าโอเคนะครับพี่น้อง ได้เยอะครับ เกือบ2 กิโลเลยครับพี่น้อง โอ้ยมันๆเลยครับ เก็บผม กวาก ไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่คอยรับชมติดตามมาตลอดนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องพราน ไลท์ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจต่อๆไปครับขอบคุณมากๆครับผม อุปกรณ์ครับพี่น้อง 7-8 หลังครับผม